สวัสดีค่ะ วันนี้เพจกินเมเธอจะนำวิธีการทำเผือกกวนให้ขึ้นเงาสูตรไม่ใช้แป้งมาฝากค่ะ ทำไม่ยากนะคะ ทุกคนทำได้อย่างแน่นอนเลยค่ะ เริ่มจากเอาเผือกนะคะ มาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้ค่ะ แล้วก็นึ่งประมาณ 15-20 นาทีให้เขาสุกนะคะ สุกแล้วเอาออกมาเลยค่ะ แล้วก็เทกะทิลงไปลิตรครึ่งนะคะ วันนี้เราจะใช้ประมาณ 1 ลิตรครึ่งค่ะ แบบนี้เลยนะคะ จากนั้นเดี๋ยวเราจะเอาไปปั่นค่ะ เอาไปปั่นให้ละเอียดเลยนะคะ ทยอยปั่นค่ะ การเอาเผือกไปปั่นนะคะ มันจะทำให้เผือกที่ได้มีความละเอียดนะคะ แล้วก็เวลาที่เรากวนเนี่ยจะขึ้นเงาค่ะ ปั่นให้ละเอียดเลยนะคะ นี่ก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ จากนั้นเดี๋ยวเราปรุงค่ะ ใส่น้ำตาลนะคะ เริ่มจากใส่เกลือ 1 ช้อนชา น้ำตาลทรายขาว 200 กรัมนะคะ น้ำตาลมะพร้าว 200 กรัม เพิ่มความหอมค่ะ แล้วก็น้ำตาลทรายแดงนะคะ 400 กรัม เพิ่มสีสันให้ออกเป็นสีแดงๆนะคะ ถ้าใครไม่ชอบก็ใช้น้ำตาลทรายขาวทั้งหมดเลยก็ได้ค่ะ แล้วก็คนส่วนผสมต่างๆให้เข้ากันนะคะ จากนั้นก็เอาไปกวนค่ะ วิธีการกวนก็คือใช้ไฟอ่อนต่อเนื่องไปนะคะ ประมาณชั่วโมงกว่า ชั่วโมง 20 นาทีประมาณนั้นนะคะ กวนไฟอ่อนแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะ จะใช้เวลานานหน่อยนะคะ แต่ว่ารับรองคุ้มค่าอย่างแน่นอน เพราะว่าเนื้อเผือกที่เราได้จะมันวาวเลยค่ะ แล้วคนไปกวนไปจนส่วนผสมของเขาเนี่ยไม่ติดกระทะนะคะ ถือว่าโอเคแล้วค่ะ จากนั้นเราก็จะเทใส่ภาชนะหรือว่าใส่ในถาดก็ได้นะคะ เราจะทิ้งไว้ให้เขาเย็นค่ะ ให้เย็นสนิทเลยนะคะ จากนั้นเดี๋ยวเราจะเอามาตัด หรือว่าเอาไปใส่พิมพ์ก็ได้ ทำเป็นรูปอะไรก็ได้แล้วแต่เราเลยค่ะ เกลี่ยแบบนี้นะคะ แล้วก็ทิ้งไว้สักครู่ให้เขาเย็นสนิทเลยนะคะ ถ้าเรากวนได้ที่เนื้อของเขาเนี่ยจะไม่ติดภาชนะเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นเราจะทำเป็นรูปทรงแบบไหนก็ได้ วันนี้จะเอาถ้วยตวงค่ะ เป็นขนาดไซส์เล็กนะคะ ลองเอามาทำดู มันก็น่าทานเหมือนกันค่ะ แล้วแต่ใครมีพิมพ์แบบไหนก็เอามาใส่ได้เลยนะคะ หรือตัดเป็นสี่เหลี่ยมธรรมดาก็ได้ค่ะ แล้วแต่สะดวกเลยค่ะ นี่อย่างนี้เราใช้ถ้วยตวงนะคะ ให้มีประโยชน์ แล้วก็แค่หมุนหมุนหมุนแบบนี้เขาก็จะออกมาแล้วค่ะ นี่ แบบนี้นะคะ นี่นะคะ เราสามารถจะทำแบบนี้หรือใช้พิมพ์แบบไหนก็ได้นะคะ แล้วแต่เราเลยค่ะ อันนี้ก็จะเอาออกง่ายหน่อยเห็นไหมคะ เขาจะไม่ติดภาชนะของเราเลยค่ะ นี่เรียบร้อยค่ะ หรือว่าเราจะใส่ถุงพลาสติกเก็บไว้แบบนี้ก็ได้นะคะ เหมือนทุเรียนกวนค่ะ ก็พันๆไว้แบบนี้นะคะ แล้วก็เก็บไว้นอกตู้เย็นในตู้เย็นก็ได้เลยค่ะ ไม่เสียแน่นอนนะคะ นี่แบบนี้เรียบร้อยค่ะ เห็นไหมคะ สีสันสวยงาม แอดมินอยากจะได้สีออกน้ำตาลแบบนี้ก็เลยใส่น้ำตาลทรายแดงลงไปนะคะ ถ้าใครชอบสีขาวก็ใส่น้ำตาลทรายขาวได้เลยค่ะ ส่วนปริมาณน้ำตาลก็แล้วแต่ชอบหวานชอบไม่หวานนะคะ ลดลงได้ตามใจชอบเลยค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจกินไหมเธอและกินไหมเธอ Channel ทางช่อง YouTube ด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามมาจนจบคลิปเลยค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในครั้งหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ